สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งกับรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์ทางสถานีวิทยุมก.แห่งนี้ครับ รายการนี้ผลิตโดยฝ่ายเผยแพร่งานวิจัย สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รายการที่จะนำเสนอผลงานวิจัยของอาจารย์และนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทั้งในด้านการเกษตร วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแขนงต่างๆ มานำเสนอให้คุณผู้ฟังได้รับทราบเพื่อเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังในการนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือกับอาชีพของตนเอง โดยมีกระผมวิทยวัฒน์ยุทธโกษาเป็นผู้ดำเนินรายการครับ วันนี้กระผมมีผลงานวิจัยดีๆมาฝากเกษตรกรครับ เป็นการใช้มูลโคในการปลูกหญ้าเนเปียร์ไต้หวัน ในระบบอินทรีย์ ซึ่งเป็นผลงานของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุริยา สาวนนท์ คุณวรเทพ ชมภูนิตย์ และคุณชุติพงศ์ เนตรพระ ภาควิชาสัตวบาล คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักกับปุ๋ยหมักกันก่อนนะครับ คุณผู้ฟังครับ ปุ๋ยหมัก เป็นการนำเอาเศษพืชหรือวัสดุต่างๆ และมูลสัตว์ มากองรวมกันให้มีความชื้นและอุณหภูมิที่เหมาะสมครับ จนกระทั่งเศษพืชหรือวัสดุและมูลสัตว์ต่างๆ ย่อยสลาย และแปรสภาพไป โดยการทำงานของสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่เรียกว่าจุลินทรีย์ ซึ่งจะอาศัยอยู่ในปุ๋ยคอกนั้นครับ สิ่งมีชีวิตเล็กๆ เหล่านี้มีอยู่มากมายหลายชนิดปะปนกันอยู่ครับ และจุลินทรีย์ที่มีบทบาทในการแปรสภาพวัสดุมากที่สุดได้แก่ เชื้อราและแบคทีเรียครับ จนกระทั่งกองปุ๋ยกลายเป็นปุ๋ยสีดำหรือสีน้ำตาลเข้ม มีลักษณะพรุน ยุ่ยร่วนซุย พร้อมที่จะนำไปใช้งานเป็นปุ๋ยหมักครับ ปุ๋ยหมักที่สลายตัวได้ดีแล้ว เป็นวัสดุที่ค่อนข้างคงทนต่อการย่อยสลายได้พอสมควรครับ ดังนั้นเมื่อนำลงไปในดิน ปุ๋ยหมักจึงสลายตัวไปอย่างช้าๆ สม่ำเสมอ ซึ่งนับได้ว่าเป็นลักษณะที่ดีอย่างหนึ่งของปุ๋ยหมักครับ เพราะทำให้ปุ๋ยหมักสามารถปรับปรุงดินให้อยู่ในสภาพที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชได้ เป็นระยะเวลานานๆ ปุ๋ยหมักบางส่วนอาจจะคงทนอยู่ในดินได้นานเป็นปีครับ แต่ก็มีบางส่วนที่ถูกย่อยสลายไป ผู้ฟังครับ ในการย่อยสลายนี้จะมีแร่ธาตุอาหารพืชถูกปลดปล่อยออกมาจากปุ๋ยหมักครับ ให้พืชได้ใช้อยู่เรื่อยๆ แม้ว่าจะเป็นปริมาณที่ไม่มากนัก แต่ก็ถูกปลดปล่อย ออกมาตลอดเวลาและสม่ำเสมอนั่นเองครับ ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับ แล้วช่วงหน้าเรามาฟังผลกระทบในการทำปุ๋ยกันนะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับ ปัจจัยที่มีผลกระทบต่อการทำปุ๋ยหมักมีดังนี้ครับ 1. อุณหภูมิ อุณหภูมิมีผลโดยตรงกับกิจกรรมย่อยสลายทางชีวภาพของจุลินทรีย์ ถ้าจุลินทรีย์มีการย่อยสลายเร็ว เจริญเติบโตเร็ว อุณหภูมิภายในปุ๋ยหมักก็จะสูงขึ้นครับ เราควรรักษาอุณหภูมิของกองปุ๋ยหมักให้อยู่ที่ 55-70 องศาเซลเซียส เมื่ออุณหภูมิของกองปุ๋ยหมักสูงขึ้น ควรปล่อยทิ้งไว้ระยะหนึ่ง จนกระทั่งอุณหภูมิถึงจุดสูงสุด และเริ่มลดลงครับ จึงกลับกองปุ๋ยหมัก เพื่อให้ออกซิเจนสามารถเข้าทั่วกองปุ๋ยหมักลงด้วย หลังจากนั้นอุณหภูมิของกองปุ๋ยหมักก็จะกลับมาขึ้นสูงขึ้นอีกครั้งครับ ให้ปฏิบัติเหมือนเดิมจนกว่าอุณหภูมิไม่เปลี่ยนแปลง แสดงว่าการย่อยสลายสารละลายอินทรีย์ในการทำปุ๋ยหมักเสร็จสิ้นสมบูรณ์ครับ 2. อากาศหรือออกซิเจน เป็นสิ่งจำเป็นกับจุลินทรีย์กลุ่มที่ใช้ออกซิเจนครับ เพื่อใช้ในการย่อยสลายวัตถุอินทรีย์ ดังนั้นเราควรกลับกองปุ๋ยหมักเป็นระยะระยะ เพื่อให้จุลินทรีย์ได้รับออกซิเจนอย่างพอเพียง ซึ่งจะช่วยเร่งกระบวนการหมักปุ๋ยให้เร็วขึ้นครับ ส่วนกองปุ๋ยหมักที่ไม่ได้กลับกอง จะใช้เวลาย่อยสลายนานกว่า ในขณะที่การกลับกองปุ๋ยหมัก จะทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นมากครับ ซึ่งยังจะช่วยทำลายวัชพืชและโรคพืชได้อีกด้วยครับคุณผู้ฟัง ข้อที่ 3 ความชื้น มีความจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ครับ คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่ากองปุ๋ยหมักควรจะมีความชื้นเหมาะสมอยู่ที่ 50% ถ้าเกิดกองปุ๋ยหมักแห้งจนเกินไป การย่อยสลายจะไม่มีประสิทธิภาพครับ เนื่องจากจุลินทรีย์ไม่สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ แต่กองปุ๋ยหมักที่ควรจะมีความชื้นอยู่ในช่วงของ 40 ถึง 60% ก็ได้ครับ 4. การกลับกองในระหว่างกระบวนการหมักปุ๋ย จุลินทรีย์จะใช้ออกซิเจนในการย่อยสลายสารอินทรีย์ ในขณะที่ออกซิเจนถูกใช้ไปในกระบวนการทำงานของจุลินทรีย์ก็จะช้าลงครับ และอุณหภูมิในกองปุ๋ยหมักก็จะลดลง จึงควรจะกลับกองปุ๋ยหมัก เพื่อให้อากาศหมุนเวียนในกองปุ๋ยหมักนั่นเองครับคุณผู้ฟัง เป็นการเพิ่มออกซิเจนให้แก่จุลินทรีย์และเป็นการกลับวัสดุจากข้างนอกเข้าสู่ข้างใน ซึ่งจะช่วยในการย่อยสลายปุ๋ยหมักให้สม่ำเสมอและรวดเร็วขึ้นครับ ระยะเวลาในการกลับกองปุ๋ยหมัก เราจะต้องสังเกตจากอุณหภูมิในกองปุ๋ยหมักที่ขึ้นสูงสุด และเริ่มลดลงครับ แสดงว่าได้เวลาในการกลับ เพื่อให้อากาศถ่ายเทนั่นเองครับ ข้อที่ 5 อัตราส่วนคาร์บอนต่อไนโตรเจน จุลินทรีย์ใช้คาร์บอนสำหรับเป็นแหล่งพลังงาน และใช้ไนโตรเจนสำหรับการสังเคราะห์โปรตีน หรือเพื่อการเจริญเติบโตครับ ในกองจุลินทรีย์ต้องการใช้คาร์บอน 30 ส่วนต่อไนโตรเจน 1 ส่วน ในการย่อยสลายสารอินทรีย์ปุ๋ยที่หมักเสร็จแล้วจะมีค่า 20 ต่อ 1 เพื่อป้องกันการดึงไนโตรเจนจากดินเมื่อนำปุ๋ยหมักไปใช้งานครับ ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับ ช่วงหน้าเรามาฟังในเรื่องของประโยชน์กันนะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับ ประโยชน์ของปุ๋ยหมักมีดังนี้ครับ ข้อที่ 1 ช่วยปรับปรุงคุณสมบัติต่างๆของดินให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชครับ ปุ๋ยหมักเป็นวัสดุที่มี คุณสมบัติในการปรับปรุงสภาพหรือลักษณะของดินให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่น ถ้าดินนั้นเป็นดินละเอียดอัดตัวกันแน่น เช่นดินเหนียว ปุ๋ยหมักก็จะช่วยให้ดินนั้นมีสภาพร่วนซุยมากขึ้นครับ ไม่อัดตัวกันจนแน่นทึบ ทำให้ดินระบายน้ำได้ดี ระบายอากาศได้ดีขึ้น ทั้งยังช่วยให้ดินมีความสามารถในการอุ้มน้ำ หรือดูดซับน้ำที่เป็นประโยชน์ต่อพืชให้ไวมากยิ่งขึ้นครับ ผู้ฟังทราบไหมครับว่าคุณสมบัติ เป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากของปุ๋ยหมัก เพราะดินที่มีลักษณะร่วนซุย ระบายน้ำระบายอากาศได้ดีนั้นจะทำให้รากพืชเจริญเติบโตได้รวดเร็ว แข็งแรง แตกแขนงได้มาก มีระบบรากที่สมบูรณ์ จึงดูดซับแร่ธาตุอาหารหรือน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ส่วนในกรณีที่ดินเป็นเนื้อหยาบ เช่นดินทราย ดินร่วนปนทราย ซึ่งส่วนใหญ่จะมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำครับ มีอินทรีย์วัตถุอยู่น้อย ไม่อุ้มน้ำ การใส่ปุ๋ยหมักก็จะช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน และทำให้ดินเหล่านั้นสามารถอุ้มน้ำ หรือดูดซับ ความชื้นให้กับพืชได้มากขึ้นครับ ในดินเนื้อหยาบจึงจะควรใส่ปุ๋ยหมักให้มากกว่าปกติครับ ข้อที่ 2 ช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน ปุ๋ยหมักเป็นแหล่งแร่ธาตุอาหารที่ปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาให้แก่พืชอย่างช้าๆครับ และสม่ำเสมอ โดยทั่วไปแล้วปุ๋ยหมักจะมีปริมาณแร่ธาตุอาหารที่สำคัญนั่นก็คือธาตุไนโตรเจน ทั้งหมดประมาณ 0.4 ถึง 2.5% ครับ ฟอสฟอรัสในรูปที่เป็นประโยชน์ต่อพืชประมาณ 0.2 ถึง 2.5% และโพแทสเซียมในรูปที่ละลายน้ำได้ประมาณ 0.5 ถึง 1.8% ครับคุณผู้ฟัง ปริมาณแร่ธาตุอาหารดังกล่าวจะมีมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับชนิดของเศษพืช มูลสัตว์ และวัสดุอื่นๆ ที่ใส่ลงไปในกองปุ๋ยครับ แม้ว่าปุ๋ยหมักจะมีธาตุอาหารหลักสำหรับพืชน้อยกว่าปุ๋ยเคมี แต่ปุ๋ยหมักก็มีข้อดีตรงที่มีธาตุอาหารรองและเสริม ที่สำคัญสำหรับพืชหลายชนิดครับ เช่น แคลเซียม แมงกานีส กำมะถัน เหล็ก สังกะสี แมงกานีส โบรอน ทองแดง โมลิบดีนัม ซึ่งปกติแล้วปุ๋ยเคมีจะไม่มี หรือมีแค่เพียงบางธาตุเท่านั้นครับ คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าธาตุอาหารเหล่านี้มีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืชไม่น้อยกว่าธาตุอาหารหลักเลยครับ เพียงพืชจะต้องการเพียงปริมาณที่น้อยเท่านั้นครับ ข้อที่ 3 การปลดปล่อยธาตุอาหาร โดยปกติแล้วปุ๋ยหมักจะมีความคงทนต่อการสลายตัว เพื่อปลดปล่อยธาตุอาหารได้ดีกว่าปุ๋ยคอกที่ยังไม่ผ่านการหมักครับ โดยเฉพาะไนโตรเจนมีการปลดปล่อยในปริมาณที่น้อย แต่ค่อนข้างจะสม่ำเสมอ เช่น การใส่ ปุ๋ยมูลโคสดให้กับต้นข้าวโพด สามารถสลายตัวปลดปล่อยไนโตรเจนได้ถึง 40% หลังจากใส่ดินในระยะเวลา 1 ปี และผลตกค้างจากการใส่มีผลทำให้มูลโคสามารถสลายตัวปลดปล่อยไนโตรเจนได้ 18% ครับ ในปีที่ 2 ส่วนปุ๋ยโคมูลโคที่ผ่านการหมักแล้วสามารถสลายตัวปลดปล่อยไนโตรเจนได้ 15% หลังจากในดินที่เป็นระยะเวลา 1 ปีครับ และผลตกค้างหลังจากการใส่มีผลทำให้ปุ๋ยมูลโคที่ผ่านกระบวนการหมักแล้ว สามารถปลดปล่อยไนโตรเจนได้ 8% ในปีที่ 2 ครับ ช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับ เรามาฟังขั้นตอนการทำปุ๋ยมูลโคหมักกันนะครับ ก่อนอื่นการกองปุ๋ยมูลโคหรือเศษหญ้าที่เหลือจากการกินของโค ให้มีความสูงประมาณ 1-2 เมตรครับ คลุมกองปุ๋ยหมักด้วยพลาสติกเพื่อที่จะรักษาความชื้น แล้วใช้กองทิ้งไว้เป็นระยะเวลา 30 วัน ก็จะเกิดความร้อนประมาณ 70 องศาเซลเซียสครับ ซึ่งความร้อนระดับนี้จะช่วยในการทำลายวัชพืช หลังจากนั้นเมื่อครบ 30 วัน ให้พลิกกองมูลโค และตั้งกองใหม่ให้สูงประมาณ 1 เมตร พร้อมกับเติมจุลินทรีย์ EM น้ำ เพื่อเพิ่มความชื้นและเพิ่มจุลินทรีย์ที่ช่วยในการกระบวนการหมักย่อยเศษพืช แล้วกลับกองปุ๋ยหมักอีก 2-3 ครั้งครับ ห่างกันครั้งละประมาณ 20-30 วัน พร้อมกับเติมจุลินทรีย์ EM หลังจากกลับกองปุ๋ยทุกครั้งครับ เรามาฟังการทดลองการใช้ปุ๋ยมูลโคหมักกับการปลูกหญ้าเนเปียไต้หวันกันนะครับ เริ่มจากการเตรียมแปลงปลูกหญ้าก่อนครับ โดยการไถพรวนสองรอบ และทำการยกร่องกว้าง 1.2 เมตร จากนั้นแบ่งพื้นที่การปลูกหญ้าออกเป็น 5 กลุ่มทดลองครับ และแต่ละกลุ่มการทดลองมีความกว้างของแปลงหญ้า 5 เมตร มีความยาว 30 เมตร โดยแบ่งออกเป็น 5 แปลงย่อยครับ และทำการปลูกหญ้าเนเปียไต้หวัน โดยปลูกแปลงละ 2 ท่อนพัน และปลูกลักษณะห่างกันตามความยาวของร่องท่อนละ 0.6 เมตร ทำการปลูกจนเต็มพื้นที่ครับ หลังจากการปลูกเสร็จแล้ว ทำการสุ่มแปลงหญ้า เพื่อใส่ปุ๋ยมูลโคหมักตามปริมาณที่คำนวณได้ในแต่ละกลุ่มการทดลองครับ และการตัดหญ้า 3 ครั้ง โดยครั้งแรกหลังจากการปลูกแล้วเป็นระยะเวลา 70 วัน ครั้งที่ 2 จะเป็นเวลา 60 วัน และครั้งที่ 3 ตัดหลังจากครั้งที่ 2 เป็นระยะเวลา 60 วันครับ ส่วนการใส่ปุ๋ยหมักแบ่งออกเป็น 5 กลุ่มครับ ตามระดับปริมาณของมูลโคดิบครับ กลุ่มที่ 1 จะไม่ใส่ปุ๋ยตลอดการทดลองครับ กลุ่มที่ 2 ใส่ปุ๋ยมูลโคกระจายเต็มพื้นที่ทดลองในปริมาณ 500 กิโลกรัม น้ำหนักแห้งต่อไร่ในการปลูกครั้งแรก แต่ครั้งหลังจากการตัดครั้งแรกและครั้งที่ 2 จะใส่ปุ๋ยมูลโคหมัก 250 กิโลกรัม ของน้ำหนักแห้งต่อไร่ครับ และในกลุ่มที่ 3 ใส่ปุ๋ยมูลโคหมักในปริมาณ 1,000 กิโลกรัม น้ำหนักแห้งต่อไร่ในการปลูกครั้งแรก แต่หลังจากการตัดหญ้าครั้งแรกและครั้งที่ 2 ก็ให้ใส่เพียง 500 กิโลกรัมครับ กลุ่มที่ 4 ใส่ปริมาณ 1,500 กิโลกรัม และหลังจากการตัดครั้งแรกและครั้งที่ 2 ให้ใส่เพียง 750 กิโลกรัมต่อไร่ครับ กลุ่มที่ 5 ใส่ปุ๋ยมูลโคหมักในปริมาณ 2,000 กิโลกรัมต่อไร่ แต่หลังจากการตัดหญ้าครั้งแรกและครั้งที่2ก็ให้ใส่เหลือ 1,000 กิโลกรัมต่อน้ำหนักแห้งต่อไร่ครับ และสถานที่ทำการทดลองในการปลูกหญ้าเนเปียร์ไต้หวัน ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการผลิตกระบือและโค สถาบันสุวรรณวาจกกสิกิจเพื่อการค้นคว้าและพัฒนาปศุสัตว์ และผลิตภัณฑ์สัตว์ และวิเคราะห์หาน้ำหนักแห้งของปุ๋ยมูลโค ณ ห้องปฏิบัติการอาหารสัตว์ ภาควิชาสัตวบาล คณะเกษตร กำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับ แล้วช่วงหน้ามาติดตามการทดลองกันนะครับ กลับมาฟังกันต่อนะครับ ผลการทดลองผลผลิตของหญ้าเนเปียร์ไต้หวันจากการตัดครั้งแรก 70 วัน หลังจากเริ่มปลูก ผลผลิตสดต่อไร่ของหญ้าเนเปีย ใส่ปุ๋ยมูลโคหมักปริมาณ 1,500 และ 2,000 กิโลกรัม น้ำหนักแห้งต่อไร่ มีปริมาณที่สูงสุดครับ รวมทั้งความสูงของลำต้น น้ำหนักกอ และจำนวนต้นต่อกอ สูงกว่าจำนวนกลุ่มที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรือใส่ปุ๋ยหมักในปริมาณที่ต่ำกว่าครับ ดังนั้นการใส่ปุ๋ยมูลโคหมักในครั้งแรกหรือรองพื้น เพื่อปลูกหญ้าเนเปียร์ไต้หวันควรใส่ปริมาณที่ 1,500 ถึง 2,000 กิโลกรัม น้ำหนักต่อไร่ครับ ส่วนผลผลิตของหญ้าเนเปียร์ไต้หวันจากการตัดครั้งที่ 2 ควรใส่ปุ๋ยอยู่ที่ 750 ถึง 1,000 กิโลกรัม ต่อไร่ครับ ซึ่งได้ผลผลิตที่สูงทั้งจำนวนกอและน้ำหนักกอ ความสูง และจะได้ผลผลิตมากกว่าการไม่ใส่ปุ๋ยหมักเลยถึง 3.5 เท่าครับ ส่วนหญ้าเนเปียร์ไต้หวันจากการตัดครั้งที่ 3 หลังจากการตัดครั้งที่ 2 60 วัน ผลผลิตที่ได้ดีที่สุดนั่นก็คือการใส่ปุ๋ย 1,000 กิโลกรัมครับ ดังนั้นเรามาสรุปผลการทดลองกันนะครับ การใส่ปุ๋ยมูลโคหมักในครั้งแรกของการปลูกหญ้าเนเปียร์ไต้หวันหรือการรองพื้นนั้นสามารถใส่ปุ๋ยสูงถึงระดับ 2,000 กิโลกรัมต่อไร่แห้งต่อไร่ครับ และการใส่ในครั้งต่อไปหลังจากการตัด ควรใส่ในปริมาณ 1,000 กิโลกรัม น้ำหนักแห้งต่อไร่ครับ คุณผู้ฟังครับ จากการศึกษาการใช้ปุ๋ยมูลโคหมักในการปลูกหญ้าเนเปียร์ไต้หวันในระบบเกษตรอินทรีย์ สามารถเพิ่มผลผลิตได้ดีกว่าการนำมูลโคสดมาใส่โดยตรงครับ ในขณะที่กระบวนการทำมูลโคหมักมีวิธีการที่ไม่ยุ่งยากมากนัก และต้นทุนก็ไม่สูงครับ ดังนั้นถ้าจะให้ดีเกษตรกรควรทำการหมักมูลโคก่อนที่จะนำไปใช้ในแปลงหญ้า และถ้าเกษตรกรมีมูลโคหมักมากเกินไป มากเกินความต้องการใช้ในฟาร์ม มูลโคหมักที่เหลือยังสามารถแปรรูปเป็นมูลโคหมักอัดเม็ด เพื่อจำหน่ายสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ นอกจากนี้การทำมูลโคหมักยังมีประโยชน์ทางอ้อมในแง่ของการกำจัดของเสีย และกลิ่นที่ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม และชุมชนรอบข้าง อีกทั้งยังเป็นการหมุนเวียนอินทรีย์สารกลับสู่ระบบนิเวศ เพื่อความสมดุลตามหลักของเกษตรอินทรีย์ครับ แต่ถ้าเกษตรกรเลือกที่จะใช้ มูลโคสด ไม่ควรจะนำไปใช้ในทันทีครับ ก่อนนำไปใช้ควรตั้งกองทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง เพื่อให้ความเค็มของมูลโคเจือจางลงก่อนครับ หากจะนำไปใช้ในทันทีควรใช้ใน ปริมาณที่เหมาะสม สำหรับวันนี้กระผมขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากวารสารปศุสัตว์เกษตรปีที่ 38 ฉบับที่ 51 ครับ สัปดาห์หน้ากระผมจะนำเสนอเรื่องราวผลงานวิจัยอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ฟังอีก อย่าลืมติดตามรับฟังได้ในรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ในวันและเวลาเดียวกันนี้ครับ หากคุณผู้ฟังมีข้อเสนอแนะติชมรายการ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเขียนจดหมายมายังรายการ จากแฟ้มงานวิจัยมก.ตู้ปน1077 ปทฟ.เกษตรศาสตร์ กรุงเทพ 10903 หรือโทรสอบถามได้ที่ 02 561 1474 สำหรับวันนี้รายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ได้หมดเวลาลงแล้วครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ